สวัสดีทุกคนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mn Channel ฮะ วันนี้พามาเล่นไฮโลออนไลน์นะครับผมกับ Jack998 นะ
Lots of special.
ก่อนที่เราจะไปเล่นเดี๋ยวมาดูก่อนเรามีเงินทุนมาเท่าไหร่ครับวันนี้เรามีเงินทุนอยู่ที่ 39,806 บาท
Result is 10 and 1.
นะ
Ratios 2, 3, and 4.
ก็ตีไป 39,800 บาทถ้วนละกันนะโอเค เรามาเล่นกันเลยดีกว่านะครับ
My compliments to the race. Ladies and gentlemen, you betting time.
รอบแรกนะผมขอแทง
And by the way, even numbers was four times in a row.
เอาเป็นฝั่ง เล็กละกันนะครับ แทงที่ 1,000 บาทนะลองดูก่อนนะสำหรับใครนะครับที่รับชมคลิปผมอยู่นะก็โปรดใช้
Bonus.
วิจารณญาณในการรับชมนะครับการพนันเป็น สิ่งไม่ดีนะก็รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
Thank you, bye-bye, special time.
อ้าว รอบแรกนะ
And the result is 12.
เปิดมาโดนเลยนะออกใหญ่นะครับ
Ratios 2, 4, and 6.
ใหญ่คือ 11 แต้มขึ้นไปนะครับเล็กคือ ต่ำกว่า 11 แต้มนะ
My compliments to the race. And 29 winners almost floors in this game.
ก็คือสูงกับต่ำนั่นเองนะครับ
Well played. Please place your bets.
รอบแรกนะประเดิมมาผิดแล้วผมขอย้ำไปที่เล็กอีกรอบแล้วกันนะครับ จัดไปนะแทง 2,000 บาทนะฝั่งเล็กนะ ขอแม่นๆนะครับ
Bets placed.
โอ้เล็กนะฮะ เล็กครับผม10 แต้มนะเล็กนะครับ
Ratios double 2 and 6.
โอ้ มาแล้วมาแล้วครับ
2 and result. My compliments to the race.
ใช้ได้ นะ
Well played. Ladies and gentlemen, betting time.
รอบนี้นะ อะไรดีวะ ลองเล็กอีกสักรอบแล้วกันนะครับจัดไป 1,000 บาทครับฝั่งเล็กนะ แทงแบบเล็กๆน้อยๆก่อนนะครับ ดูสถานการณ์ก่อนนะว่า
Special.
วันนี้ดวงจะเป็นยังไงนะ เอาแล้วครับเล็กนะ
3 in total.
กี่แต้ม 10 แต้มป่ะ
Ratios 2, 3, and 4.
9 แต้มนะครับ
And my compliments to the race. And special compliments to Dave, so one supplies.
ใช้ได้นะครับออกเล็กนะ
Well played. Betting time.
เอาแล้วครับ ถือว่าใช้ได้อยู่นะดวง ลองย้ายฝั่งกันหน่อยไหมครับ ย้ายมาฝั่งใหญ่แล้วกันนะ เพิ่มเดิมพันนิดนึงนะครับ 1,500 บาทนะ ฝั่งใหญ่นะครับคือ สูงกว่า 10 แต้มนั่นเองนะฮะคือ 11 แต้มขึ้นไปนะฮะ
The result is 9 again. Ratios double 4.
9 แต้มนะครับยังออกเล็กอยู่นะโอ้โหเล็ก ถือว่า
My compliments to the race.
เนื้อหอมนะฮะออกเล็ก3 รอบติดแล้วนะ
Please place your bets.
นะแทง 1,500 แต่ดันเสีย โอเคผมลองย้ำมาที่ใหญ่แล้วกันนะ จัดไปนะครับ 2,000 เลยแล้วกันนะใหญ่นะครับ 2,000 บาทนะ มาจ้า
Have a best of
ใหญ่ โอ
It is 2 in total, small and even result.
้ กี่แต้มอะ10 แต้มพอดีนะครับคือเล็กนะฮะ
Dashes 2, play.
ไม่ได้ใหญ่นะ เล็กออกมา 4 รอบติด
My compliments to the race.
แล้วนะครับ
And special compliments today, so one of the multipliers.
นะ
Well played. Enjoy.
มันจะออก5รอบไหม เสียวเหลือเกินนะ
Betting
กลัวใจเหลือเกิน ผมขอเล่นใหญ่ละกันนะ จัดไปนะครับ 2,000 บาท 2,500 ละกันนะ
Two small results with 4 times in a row.
ลอง เสี่ยงดู 2,500 นะครับ ฝั่งใหญ่นะฮะ มีสิทธิ์ออกนะฮะ แต่ก็ไม่แน่นะ อาจจะ ออกเล็ก
That's the best, thank you.
5 รอบติดเลยก็ได้นะฮะ โอ้ รอดไปนะครับ ออกใหญ่แล้วนะฮะ
Dashes 2, 5, and 6.
10 เท่าไหร่ 13 แต้มนะ เอาแล้ว ฮะ
My compliments to the race.
ใช้ได้ใช้ได้
Well played.
กลับมาแล้วกลับมาแล้วนะฮะ
Enjoy. Ladies and gentlemen, betting time.
รอบนี้ เอาใหญ่อีกรอบแล้วกัน มา จัดไปฮะ 2,000 แล้วอะ 2,000 นะครับ ฝั่งใหญ่ ขอลองเน้นใหญ่อีกสักรอบฮะ 2,000 บาทนะ
That's the best, thank you.
เอาแล้ว โอ้ ใหญ่นะครับ
The result is 11, dashes double 5
11 แต้มนะ
and 1.
ใหญ่นะครับ โอ้ย รอดไป รอดไปนะ
My compliments to the race.
รอดไปนะครับ
Says reverse better compliments to you. Enjoy the race.
รอบนี้จะออกใหญ่อีกไหม
Well played. Betting time.
ผมว่าเราเปลี่ยนฝั่งบ้าง มันคงไม่ออกใหญ่3รอบติด จัดไปครับ 2,000 นะ ฝั่งเล็กครับ ผมขอย้ำไปที่เล็ก 2,000 นะฮะ เน้นๆนะฮะ เต็งๆนะฮะ
That's the place result.
โอ้
And the result is
โหนะ เกือบเล็กนะ <laughs> โอ้
Dashes double 6 and 2.
ออกใหญ่นะ ออกใหญ่นะครับ
My compliments to the race. Enjoy. Well played. Betting time.
นะ
Yeah, we had 2 triple.
อ่ะ ลองดูแล้วกัน ผม ขอ
Plenty for nice well receiver signal, nice to see you.
แทงซ้ำแล้วกันนะครับ ขอเป็นฝั่งเล็กแล้วกัน จัดไปฮะ รอบนี้ ผมเอา 3,000 เลยอ่ะ ผมมั่นนะฮะ
That's the special for you.
มั่นใจนะ น่าจะออกเล็กนะ อย่าออกใหญ่นะ ใหญ่มานี่เซ็งเลยนะ
Has 14 in total.
กี่แต้ม โอ
Dashes 1 and 6.
้ ใหญ่เต็มตีนนะฮะ ใหญ่นะฮะ
My compliments to the race.
โอ้ โหแต้มสูงมากเลย 14 แต้ม นะ
Betting time.
กลัวเลยกู แทงไม่ถูกเลยฮะ เดาไม่ถูกเลยฮะ แบบนี้แหละ สิ่งที่กังวล จัดไปอีกสักรอบนะฮะ ผมขอแทง 5,000 ละกันรอบนี้อ่ะ เรามาลุ้นนะฮะ ดอกนี้ เน้นๆนะฮะ
That's the
ออกใหญ่มานี่หงายเลยนะ
I got result equals
โอ้
Dashes 3, 4, and 6.
โอ้โห
My compliments to the winners and 57 winners and multipliers in this game.
ใหญ่นะ ครับ นะ
Well played.
อ่ะ
Place mouse, please.
หงายจริง โอ้โหฮะ ออกอย่างนี้อย่าหาทำ อ่ะ
Thank you very well played.
ผมขอลอง 5,000 อีกรอบแล้วกันนะ ขอบอกนะที่ผมกล้าแทงแบบนี้เนี่ย ผมใช้กำไรที่ผมเล่นได้มาแทงนะฮะ นะ อย่าหาทำแบบผมนะ อ่ะ รอบละ 5,000 อีกสักรอบฮะ
Result.
เสียวเหลือเกิน กลัวจริงๆ โอ้ นะ ฮะ
The result equals again. Dashes double 6 and 1.
มันออกอย่างนี้ยังไงฮะ
My compliments to the winners. Please place your bets.
อ่ะ ลองเสี่ยงอีกสักรอบแล้วกัน รอบนี้นะครับ
Our big results was 6 times in a row.
ผมขอ แทง 10,000 เลยแล้วกันนะฮะ จัดไปจ้ะ 10,000 บาทนะฮะ แทงฝั่งเล็กนะฮะ มันจะออกใหญ่ตลอดให้มันรู้ไปฮะ
The result
โอ้ย รอดไปครับ
small and even. Dashes double 1 and 4.
อ๋อ
My compliments to the winners. And
โอ้โห โคตรเสียว ฮะ
Better thing.
<laughs> โอ้ นะ รอบละ10,000นะ อ่ะ ขอเล็กอีกรอบแล้วกัน รอบนี้นะฮะ 4,000 นะ ลองดูฮะ
Press the case
โอ้ นะฮะ
It's 6 in total. Dashes double 1 and 4.
มาแล้วครับ เอาแล้วนะ
My compliments to the winners.
เกือบไปแล้วนะ โอเค ผมว่า
New bet saving.
วันนี้เนี่ย มัน ดวงมันรู้สึกว่า <laughs> ยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ โอเค สำหรับคลิปนี้นะ ผมว่าเราจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะ ผมเลิกแค่นี้แหละ โอ้ นะ ดีแล้วนะครับที่ไม่เสีย มาสรุปดีกว่า เราได้เท่าไหร่นะ เกือบเสียนะ ตอนเริ่มเล่นนะครับ เรามีอยู่ 39,800 บาท ถูกไหมฮะ จำได้ไหม ตอนนี้นะฮะ เรามีอยู่ 41,800 บาท
It's 15 in total, dashes double 6 and 3.
เท่ากับเราได้เท่าไหร่ เราได้ มา
My compliments to the winners
2,000 นะ
and special compliments to the
ใช่ไหมเท่ากับได้ 2,000 นะ
multipliers.
เกือบแล้วนะฮะ
Well played and
เสี่ยงมากๆนะ
Ladies and gentlemen, insane.
แทงเป็นหมื่นนะฮะ โอเค นะ อย่างที่บอก เกือบได้ เฮ้ย เกือบเสียดีกว่าเกือบได้นะ โอเค สำหรับวันนี้นะฮะ ผมไปก่อนละกันนะ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาหาเล่นกันใหม่นะครับ กับ Jack998 โอเคครับผม สวัสดีครับ